สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกับรายการไลฟ์ทาง The Wave Online นะครับกับ Wijitboonchoo เพจอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นวันเสาร์ที่น่าจะสนุก แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับผมขอเสนอเกริ่นนำตรงนี้ก่อนเพื่อความเข้าใจอันดีในการที่เรานำลำโพง สองคู่ที่ผมคัดเลือกแล้วว่าดีที่สุดในตลาดในในไอเดียของผมนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างกันมากที่สุดด้วยเพื่อให้ท่านเห็นถึงสองแนวทางว่า โอเคล่ะ เราชอบคู่ไหนเราก็เชียร์คู่นั้น ไม่ผิดอะไรถ้าใครชอบ Dynaudio นะครับกับ ใครที่ชอบ เอ็น เอช ซี เนี่ยมันไม่มีทางจะชอบเหมือนกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะได้เห็นความต่างอย่างสุดขั้วของลำโพงในระดับ สี่หมื่น กว่าบาทคู่นี้นะครับทั้งสองคู่ ผู้ชมครับคือลำโพงคู่แรกที่ผมจะนำเสนอนะครับนั่นก็คือ เอ็น เอช ที รุ่น ซี สาม Carbon นะครับซึ่งเป็นลำโพงที่มีการพัฒนาการมานานพอสมควรแล้วก็มีการเปลี่ยนตู้เป็นคาร์บอน ดีไซน์ก็จะมีการทำเหมือนรูปพีระมิดตัดยอดนะครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีลักษณะเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นตู้สี่เหลี่ยมมีการหักมุมมนมุมด้านบนนะครับเป็นสามเหลี่ยมเล็กน้อย ที่สำคัญก็คือเป็นลำโพงสามทางตู้ปิดครับท่านผู้ชม เอ็น เอช ที จะเน้นความเป็นตู้ปิด ความเป็นตู้ปิดนี่ถือว่าสำคัญมากของเขานะครับแล้วก็ดีไซน์นี้เป็นมาตลอด รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมว่าเป็นลำโพงที่ ใครก็ตามที่มีเงิน สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ยพลาดไม่ได้เลยจริงๆต้องฟังซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งแต่มันเป็นลำโพงที่ดีมากๆในรอบสิบปีก็ว่าได้ที่จะเห็น เอ็น เอช ซี ทำลำโพงได้ดีขนาดนี้โดยเฉพาะตู้ ขนาดย่อมแต่อัด Tweeter Mid-Range Woofer เข้าไปถึงสามทางด้วยกันซึ่งมันไม่ค่อยจะมีใครทำแบบนี้ อีกคู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม Dynaudio หรือ Dynaudio นะครับที่เรารู้จักกันในประเทศไทยมายาวนานตอนนี้ เราจะพบว่า Emit สิบ และ Emit ยี่สิบ นั้น โอ้โหทำตลาดจนคนตกตะลึงนะครับขายดีมากทีแรกๆนึกว่าแจกลำโพงนะครับต่อมานะครับทาง Dynaudio เนี่ยหรือ Dynaudio เนี่ยเขาก็ ผลิตรุ่นที่เป็นผิววอลนัทขึ้นมาราคาจะสูงขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วก็ตู้มันจะมีความ smooth มากขึ้นดูสวยงามมากขึ้นแล้วก็คุณภาพเสียงนี้จะดียิ่งขึ้นด้วยการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในตัวนะครับแน่นอนว่า Emit ยี่สิบ ที่เรานำมาประชันขันแข่งในวันนี้นะครับมาด้วย ความรู้สึกที่ว่านี่คือความต่างเพราะเป็นลำโพงสองทางแถมยังเป็นตู้เปิดด้วยท่านผู้ชมเห็นนะอันหนึ่งตู้ปิดแต่อันนี้ตู้เปิดนะครับแล้วก็มีท่อ port อยู่ด้านหลัง นี่คือ Emit ยี่สิบ นะครับที่จะมา ตรึงความคิดเราว่าทำไมเขาได้ทำ tweeter และวูฟเฟอร์ให้ทำงานร่วมกันณจุดกลางได้ดีมาก แล้วก็จุดตัดความถี่นะครับอยู่ในจุดที่ลำโพงอื่นไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะว่าทำให้ tweeter นั้นสามารถให้เสียงกลางร่วมกับวูฟเฟอร์ในช่วงจุดตัดนี้ได้ดีด้วยก็คือที่ สามพันแปดร้อย เฮิรตซ์นะครับนั่นคือจุดตัดของลำโพงคู่นี้นะครับ แน่นอนว่าในลำโพงสามทางต้องมีจุดตัดสองจุดนะครับถ้าเรามาเปรียบเทียบถึงความข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆนี้เราต้องมาดูสเปคเทียบกันนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรที่ดีไปทั้งหมด ไม่มีอะไรที่เสียไปทั้งหมดมันจะมีการเปรียบเทียบในความเปรียบต่างตรงนี้เสมอ แล้วที่สำคัญคือลำโพงทั้งคู่นี้นะครับไม่ได้เข้ากับแอมป์ได้ทุกตัวที่ท่านเลือกเพราะฉะนั้นท่านต้อง รังสรรค์ความคิดของเราให้ดีๆเรามาดู Dynaudio หรือว่า Dynaudio นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นลำโพงที่มีแนวเสียงที่มันค่อนข้างที่จะ realistic แล้วก็เป็นโรแมนติกไปในตัวนะครับนะฮะ Dynaudio รุ่น Emit ยี่สิบ นี่นะครับจะมีราคาอยู่ที่อันนี้ผมใช้มาตรฐานของร้านปิยนัทแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาจะขายรุ่นนี้อยู่เยอะก็คือ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย ต่อรองเศษได้เท่าไหร่ก็ไปต่อรองกันนะครับส่วน เอ็น เอช ที ซี สาม Carbon นะครับซึ่งมีการปรับปรุงตู้ใหม่เนี่ยนะครับรุ่นนี้ก็ขายดีมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเหลือนะครับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับเห็นว่าราคานี้จะใกล้กันมากนะครับใกล้กันมากต่างกันแค่ สองพัน บาทซึ่งในความเป็นจริงซื้อนี่อาจจะไล่เลี่ยกันเลยก็ได้นะครับอยู่ที่ ฝีปากต่อรองแล้วก็ความเคยชินกับร้านค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับ ความไวของทั้งคู่นะครับผมเปรียบให้ดูนะครับความไวของตัว Emit ยี่สิบ ของ Dynau นะครับก็คืออยู่ที่ แปดสิบหก เดซิเบลหรือการป้อนกำลังขับเข้าไปที่ สองจุดแปดสาม โวลต์หรือ หนึ่ง วัตต์นะแล้วเอาไมค์ตั้งรับอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนั่นคือแรงกดดันของเสียงอยู่ที่ แปดสิบหก เดซิเบล หนึ่ง วัตต์ หนึ่ง เมตร เมื่อคุณใช้แอมป์ขับนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือ เอ็น เอช ที ซี สาม Carbon เนี่ยไล่เลี่ยงมากเลยนะครับ sensitivity แม้จะเป็นตู้ปิดก็มีความไวสูงกว่าเล็กน้อยนั่นก็คือ แปดสิบเจ็ด เดซิเบล หนึ่ง วัตต์ หนึ่ง เมตร แทบจะไม่ต่างกันเลย หนึ่ง ดี บี นี่ฟังแทบไม่รู้เรื่องนะครับทีนี้ ตู้ของ Dynaudio Emit ยี่สิบ นั้นเป็นตู้เปิดท่อ port ออกด้านหลังสามารถจูนเบสเข้ากับฝาผนังเนี่ยจะเอาเบสหนักเบสนวลเบสนิ่มขนาดไหนเนี่ยสามารถจูนได้ในขณะที่ เอ็น เอช ที ซี สาม Carbon เป็นตู้ปิดทึบนะมันจะมีความซีเรียสในการ tune up สักเล็กน้อยเมื่อเทียบกับ Dynaudio นะฮะเรามาดู driver กันนะครับอันนี้บอกมาเป็นเซนนะครับก็คือ ตัว Dynaudio เนี่ยนะครับ Emit ยี่สิบ ใช้วูฟเฟอร์ขนาด สิบแปด เซนติเมตร สิบแปด เซนติเมตร ผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณสัก หก นิ้วกว่านะครับแล้วก็ตัว tweeter นี่ถือว่าเป็นโอ้โหเขาเรียกว่าจุดเด็ดของเขาเลยก็คือใช้ Zerota Soft Dome นะครับ Soft Dome ของ Dynau นั้นต้องเขาบอกกันว่ามัน best of the best จริงๆนะครับแล้วก็ตัว เอ็น เอช ที ซี สาม Carbon นั้นใช้ tweeter ขนาด หนึ่ง นิ้วใช้ mid range ขนาด สอง นิ้วนะครับเป็นอลูมิเนียมโดมทั้งคู่ซึ่งมันจะต่างจากของ Dynau ซึ่งใช้โดมอ่อนเสร็จแล้วเนี่ยวูฟเฟอร์ขนาด หกจุดห้า นิ้วไล่เรียกนะท่านผู้ชม แล้ว driver ของเขาทั้งหมดเพื่อให้ความไวเท่ากัน เขาทำเป็น driver แบบอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งตัววูฟเฟอร์ด้วยนะก็เป็นโครงของอตัวอลูมิเนียมหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูการตอบสนองความถี่ของทั้งคู่เท่าที่บอกอยู่ในสเปคนะครับ บวกลบที่ สาม ดี บี นะครับ ตัว frequency ของ Dynaudio Emit ยี่สิบ รุ่น Walnut นี่นะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบสาม ถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ ทั้งถือว่าเสียงแหลมไปได้สูงมากนะครับ เสียงแหลมไปได้สูง ถ้าดู frequency response ของทางฝั่ง เอ็น เอช ที ซี สาม Carbon เนี่ยจะไปได้ตั้งแต่ ห้าสิบห้า ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ บางคนบอกเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมันอยู่ที่สเปคเนี่ยนะครับ อาจจะ ผลของการฟังมันอาจจะมีความต่างกันก็ได้นะครับ เพราะว่าสเปคนี้วิธีการวัดอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเราเชื่อสเปคทั้งหมดไม่ได้ แต่เรารู้ว่ากรอบจำกัดของทั้งคู่เป็นแบบนี้ ที่สนุกคือท่านผู้ชมลำโพงทั้งคู่นี้ impedance กลางหมายถึงว่า nominal ทั่วไปนะฮะ อยู่ที่ หก โอห์มด้วยกันทั้งคู่นะครับ อัตราการสวิงตั้งแต่เอาสักประมาณ ห้าสิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ที่เท่าที่ลำโพงทั้งคู่ทำได้เนี่ย เวลามันขึ้นสูงเนี่ยความต้านทานอาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆก็ได้ แต่เขาเฉลี่ยแล้วเนี่ยของ impedance ของ Dynau นะครับหรือว่า Dynaudio รุ่น Emit ยี่สิบ Walnut เนี่ยอยู่ที่ หก โอห์ม เอ็น เอช ที ซี สาม Carbon ก็อยู่ที่ หก โอห์มเห็นไหมฮะ <laughs> ต้องลุกใกล้กันมากเลยนะครับ เป็นการดีไซน์ที่สนุกจริงๆนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับของ วัดตามที่โรงงานช่างมา ผมไม่รู้เขาวัดที่ตรงไหนวัดอาจจะเป็นข้างพร้อม ตู้พร้อมหน้ากากหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังยังไม่ชัดเจน รู้แต่ว่า ถ้าวัดเป็นปอนด์นะครับก็คือ Dynaudio รุ่น Image ยี่สิบ นั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด ปอนด์นะครับนี่เหมือนน้ำหนักนักมวยเลย <laughs> ส่วนน้ำหนักของ เอ็น เอช ที นะครับ ก็อยู่ที่ สิบหก ปอนด์นะครับนะก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนก็เบากว่าหน่อยนะครับขนาดนะครับถ้าบอกเป็นนิ้วนะครับก็คือ Dynaudio รุ่น Emit ยี่สิบ Walnut เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นิ้ว คูณ สิบสี่จุดหก นิ้ว แล้วก็คูณ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับก็คือเป็นลำโพงที่มีรูปทรง ออกแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับส่วน เอ็น เอช ที ซี สาม Carbon นั้นอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดห้า คูณ เจ็ดจุดห้า แล้วก็ สิบจุดหนึ่งสองห้า ก็เรียกว่าใกล้เคียงกันเนี่ย ท่านผู้ชมไม่จำเป็นที่ว่าคนชอบ Dynau จะต้องชอบ เอ็น เอช ที คนที่ชอบ เอ็น เอช ที จะต้องชอบ Dynau ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราถือว่าลำโพงทั้งคู่นี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงของดีไซน์แล้วด้านเทคนิคต่างๆมันขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถไปได้ถึงจุดสูงสุดแค่ไหนเพราะ คนที่ออกแบบลำโพงสองทางเขาบอกไม่ควรจะทำสามทางเพราะทำสามทางแล้วเนี่ยมันจะมีจุดตัดสองจัดสองจุด มีจุดตัดสองจุดสำหรับลำโพงสามทางก็คือมันจะมีจุดเพี้ยนอยู่สองจุดแต่ เอ็น เอช ที กล้าท้าประลองด้วยการทำจุดตัดสองจุดที่เขาบอกว่าของเขาจะเพี้ยนน้อยที่สุดนะครับไม่มีลำโพงไหนไม่เพี้ยน Dynaudio นี่ก็ทำจุดตัดแค่จุดเดียวนะ เรามาดูซิว่าลำโพงที่มีทั้งเสียงกลางก็คือ mid range กับลำโพงที่ไม่มี mid range ลำโพงที่เป็นตู้ปิดกับลำโพงตู้เปิด เสียงจะออกมาแบบไหนและอย่างไร ชอบใจคู่ไหนรักคู่ไหนนะครับ ซื้อคู่นั้นครับท่านผู้ชม รักคู่ไหนซื้อคู่นั้น หรือจะซื้อทั้งสองคู่ก็ไม่มีใครว่า เพราะว่า อันดนตรีใด ๆ ในโลกนี้ ล้วนมีบุคลิกที่เราชื่นชอบแตกต่างกันทั้งสิ้น รายละเอียดหรือ detail ต่างๆ ต้องไปฟังจากของจริงครับ สนใจ Dynaudio นะครับ ไปที่ปิยนัทหรือตัวแทนของทาง Bulldog Audio ได้นะครับ โดยทั่วๆไปนะครับมีอยู่หลายร้าน ถ้าสนใจ เอ็น เอช ซี นะครับโคไน ทุกสาขานะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ